ในวันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดบางเป้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ได้เป็นสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Onet ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนวัดบางเป้ง ในการสอบครั้งนี้ โรงเรียนวัดบางเป้ง มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นักเรียนผู้เข้าสอบทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย มีการวัดอุณหภูมิของร่างกาย และการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนการเข้าห้องสอบ ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการทุกท่าน เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติอย่างเคร่งครัด มีการประชุมทำความเข้าใจทบทวนในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการในแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน โดยยึดข้อปฏิบัติในคู่มือการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน บรรยากาศในห้องสอบ Onet เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และไม่พบปัญหาใดๆในขณะที่นักเรียนทำการสอบทั้งสองห้อง ในการนี้โรงเรียนวัดบางเป้งขอขอบคุณท่านสนสมบัติจันกระจ่าง ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ที่ได้ให้เกียรติมานิเทศกำกับติดตามในการดำเนินการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Onet ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนวัดบางเป้ง ได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการจัดสอบให้ดียิ่งขึ้น และกล่าวสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะกรรมการในการดำเนินงานครั้งนี้